ไม่ธรรมดา เปิดประวัติพระสงฆ์ห้ารูป กรรมการมหาเถรสมาคมชุดใหม่ เปิดประวัติพระสงฆ์ห้ารูป นั่งกรรมการมหาเถรสมาคมในชุดปัจจุบัน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมชุดใหม่จำนวน ยี่สิบ รูป เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในทั้งนี้จำนวนกรรมการมหาเถรสมาคมทั้ง ยี่สิบ รูปนั้น มี ห้า รูปที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการรูปใหม่ โดยมีประวัติดังนี้ หนึ่ง พระพรหมกวี พงศรธรรมเศรษโธ วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร พระพรหมกวีมีนามเดิมว่าประกอบวงพรนิมิตร เกิดเมื่อวันเสาร์แรม สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะแม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร บิดาชื่อนายวง วงพรนิมิตร มารดาชื่อนางกิมล้วน วงพรนิมิตร ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพงศร บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดดอนไก่ดี ตำบลตลาด อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีพระสมุทรคุณาจารย์ ฮะ จันทสโร เป็นพระอุปชา ได้อุปสมบทในพระบรมราชานุเคราะห์ นาคหลวง ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ อุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แขวงมหาบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้น ชุตินทโร วัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมปิฎก นิยม ฐานิสโร วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระกัมมาวาจารย์ และพระธรรมธีรราชมหามุนี ช่วง วรปัญโย วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้นามฉายาว่า ธรรมเศรษโธ ตำแหน่งฝ่ายปกครอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาค สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นรองเจ้าคณะภาค สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นกรรมการความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะภาค สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นกรรมการพิจารณาศาสนสมบัติกลาง ประจำพสป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผู้รักษาการแทน เจ้าคณะภาค สิบสาม เจ้าคณะภาค สาม สมณศักดิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นปริญญาธรรม เก้า ประโยค ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญปริญญาที่พระเมธีวราลังการ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชปริยัติเมธี ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเวที ศรีธรรมสาธกะ ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นพระราชาคณะ ชั้นธรรม ที่พระธรรมเจดีย์ ศรีปริยัติโกศล โสพลธรรมสาธก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญบัตร ที่พระพรหมกวีศรีลาจารย์โสพล วิมลศาสนกิจวิธาน ไพศาลปริยัตินายก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี รูปที่สอง พระธรรมวิสุทธาจารย์ แสวง ธรรมเมสโก วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร พระธรรมวิสุทธาจารย์ นามเดิมแสวง นามสกุลลูกอิน ฉายาธรรมเมสโก เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ที่ สาม บ้านน้ำตาล ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรของนายเชื่อม และนางเสมอลูกอิน เมื่ออายุได้สิบปี บรรพชาเป็นสามเณรครั้งแรก ณ วัดศรีสำราญ ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และบรรพชาอีกครั้ง เมื่ออายุ สิบห้า ปี ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และได้อุปสมบท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร เจริญ สุวัตโน เป็นพระอุปัชฌาย์ การปกครองคณะสงฆ์ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย สมณศักดิ์ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นพระราชาคณะ ปลัดซ้ายที่พระจุลนายก ธรรมนีติสาธก มหาเถราธิการ คณกิจบรรหารธุรการี สมุหบดี ศรีธรรมภานกาจารย์ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะ ปลัดขวาที่พระมหานายก พุทธปาพจนดีโลก โลกยปสาธาธิบาล สลกะสังฆประธาน มหาเถรกิจจารี คณาธิบดี ศรีรัตนคมกาจารย์ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชเมธาภรณ์ บวรปริยัติกิจยติคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพปริยัติวิมล โสพลสิกขวิธาน ศาสนภาระธุราธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวิสุทธาจารย์ ปริยัติวิธานโกศล วิมลธรรมประยุทธ์ วิสุทธศาสนกิจจาธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี รูปที่สาม พระธรรมวชิรมุนี บุญชิต ญาณสังวโร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร พระธรรมวชิรมุนี วิ มีนามเดิมว่า บุญชิตสุดโปร่ง เกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อนายอินสุดโปร่ง มารดาชื่อนางทีสุดโปร่ง บรรพชาครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบสี่ ณ วัดสิริธรรมมิกาวาส ตำบลโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีพระครูสิริสารธรรม เหลา ปัญญาธโร เป็นพระอุปัชฌาย์ บรรพชาครั้งที่สอง ตามธรรมเนียมวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร โดยมีพระธรรมปัญญาบดี สวัสดิ์ กิติสาโร เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจ อาสภมหาเถระ เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ เป็นพระพิมลธรรม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมวิสุทธาจารย์ เลว สุมโน เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชสารเวที วัดธาตุ พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นพระกรรมวาจารย์ พระธรรมธีราชมหามุนี โชดก ญาณสิทธิ เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ เป็นพระเทพสิทธิมุนี วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ สมณศักดิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปริญญาธรรมเก้าประโยค ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญปริญญาฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระศรีวรญาณ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระราชสิทธิมุนี ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระเทพวิสุทธิมุนี วิปัสสนาวิธีวรนายก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระธรรมวชิรมุนี ศรีวิปัสสนาคณาจารย์ ไพศาลศาสนกิตติโลก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี รูปที่สี่ พระเทพญาณวิสิทธิ์ ชัยทวี คุตตจิตโต วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร พระเทพญาณวิสิทธิ์ มีนามเดิมว่า ชัยทวีปันเศษ เกิดเมื่อวันจันทร์ แรมแปดค่ำ เดือนหนึ่ง ปีจอ ตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร บรรพชาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง อุปสมบทเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร แขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร สมณศักดิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นปริญญาธรรมสามประโยค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระครูธรรมธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นพระครูปลัดวิริยวัฒน์ พระครูปลัดของพระราชาคณะชั้นธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นพระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ชั้นเอกที่พระครูวิสุทธิยานสุนทร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นพระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ชั้นพิเศษ ในราชทินนามเดิม ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญปริญญาที่พระยานเวที ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชบัณฑิต วิจิตรธรรมคุณาภรณ์ ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพยานวิสิทธิ์ นวกิจกรรมการี สุธีปริยัติยาธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี รูปที่ห้า พระเทพคุณาภรณ์ โสพล โสพลจิตโต วัดเทวราชกุญชร วรวิหาร พระเทพคุณาภรณ์ มีนามเดิมว่าโสพลพุ่มพวง เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ฝ่ายปกครอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร วรวิหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นพระอุปัชฌาย์วิสามัญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรองเจ้าคณะภาค สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นรองเจ้าคณะภาค สิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นรักษาการเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าคณะภาค สิบสาม สมณศักดิ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นปริญญาธรรมเก้าประโยค ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่พระศรีวชิรโมลี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสุธีตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพคุณาภรณ์สุนทรศาสนกิจ ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี